ก่อนชั่วคราวได้เลยว่า7อ่ะ ตึกสตงออกไหมไม่รู้ว่า เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะเป็นไปได้มันอยู่กับรอบของเลขด้วย และทางเดินของเขาด้วยบางครั้งมันไปใกล้มันก็มีโอกาสออกอ่ะ270ลองดูนะเลขตัวเก่ามา2ตัวก็เป็นไปได้270ได้
อืม
ไม่รู้ตัวไหนผมเขียนไปตามที่ผมมองดูเอาเลยนะ บางครั้งเราก็ให้ถูกแค่ตัวเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปเอาเยอะหรอก
ครับ
ไม่ต้องไปคิดเยอะ ถูกตัวเดียวก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกบันไดเดี๋ยวกำลังไล่ตีโจทย์ให้แตกอยู่ เนาะพยายามตีอยู่ เพราะโจทย์นี้งวดที่แล้วถือว่าตีได้อยู่แต่ผมยังงงอ่ะ งงอยู่เพราะว่าไล่ไป มีบางบันไดที่ชัวร์อยู่แล้วเราอ่านไม่ออกอ่ะแต่เราก็ชอบอยู่แต่ว่า อาจจะพูดแปลปกแปลอะไรไปอยู่แปลหรือแปลฝันให้เขาแล้วพูดแซมไปในนั้น แต่มันก็นี่ยังแก้โจทย์ตรงนี้ต่ออยู่ว่าเขาจะไปยังไงแบบนี้ เพราะมีการย้อนตัวเก่าปั๊บ ถ้าบนย้อนตัวเก่าเพราะเมื่อกี้ ตัวหัวเขาเล่นตัวเก่า2ตัว วันนี้ตัวหางอาจจะเล่นตัวเก่า2ตัวก็ได้นี่มีความเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้ อาจจะตัด2ออกตัว1เติม0หรือจะเอา2แยกแล้วเอา0แทรกนี่เป็นแบบนี้ก็ได้อ่ะหวยบนมันอยู่ประมาณนี้ แต่ตามลักษณะลายการเดินของเขาคือตัวเก่ามาตัวนะเลขบนนะ วัดกันที่2กับ7ใครจะมานะ ประมาณนี้ล่ะที่ผมรู้ เดี๋ยวผมจะไล่อีกทีว่าเขาจะทำตัวไหน แต่มันได้จังหวะหรือเปล่าผมนั่งคิดอยู่มันได้จังหวะพอดีหรือเปล่า ที่จะมาออก เลขตัวนี้ผมนั่งคิดอยู่470ถือว่าสวยถือว่าสวย เมื่อกี้27น่าจะเกี่ยวกับพันกันในหลวงรัชกาล ที่9เพราะว่าผมไล่ดูบันไดมันจะมี9มี927แล้ว227ก็มี มันเป็นตัวกลับทางแต่ว่า927เป็นตัวเชื่อม ถ้าเกี่ยวกันในหลวงรัชกาลที่9ก็470ก็น่าคิดน่าคิดตัวนี้ไม่ได้ออกนานแล้วนะ เชื่อม7โป๊ะ0ไปนี้ ถ้า75ก็เป็น พระพันปี2475ในหลวงรัชกาลที่9 2470นะน่าไม่แน่ เลขหลุดวงโคจร พวกนั้นก็ลำบากมากลำบากแบบล้มลุกคลุกคลานเลยอ่ะ ถึงเวลาเขามาเขามาเองเลย ฉันเปล่านะเขามาเอง มาแบบเราตั้งตัวไม่ติดเลยแบบ ไม่รู้จะพูดไงบอกไม่ถูก
อืม
มาแบบเราไม่ได้ตั้งหลักเลยอ่ะมาก็โป๊ะโป๊ะเลยแบบนี้ นี่แหละสิ่งที่เรา เขาเรียกอะไรก็บอกไม่ถูกบุญเก่ากรรมเดิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้ ถึงเวลาเขาก็มาเอง นะครับมันมาง่ายๆนะครับ เพราะรางวัลที่หนึ่งอยู่ภาคใต้15 ใบเอาไปให้ครบภาคเถอะ มีตั้ง100 ใบอะนะให้แบ่งปันสำหรับคนจนๆอะไรแบบนี้มั่ง นะครับ ไปให้ถูก นะครับ มาอังคาร คุณแดงบอยชั่นบอกว่าวันที่29ที่29อังคารหน้า เหนื่อยไหมลุงทำเลข บอก FC บางครั้งก็เหนื่อยนะแต่ว่าใจมันรักอะ
มันชอบก็ไม่เหนื่อย
เพราะหนึ่งเราขายลอตเตอรี่ว่างๆเราไม่คิดอะไรเราก็ นั่งคิดนี่แหละตำราจากบันไดแปลปกอะไรเกิดจากเราว่างเราก็มานั่งคิด เราไม่ว่าจะทำเลขสร้อยบวกลบคูณหารอะไรนะทำมาหมดแล้ว ไม่เข้า ซึ่งเรามาค้นคว้าเองจากปกแล้วก็ สถิติข้อมูลแม่นกว่านะครับนี่ผมให้แนวคิดประมาณนี้แม่นกว่ากันเยอะเลย หลักสูตรหรือแนวคิดหรือสมมติฐานมันเกิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราดูไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจของเราเอง นะครับอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราแบบ มีเวลาเยอะๆไล่ไปนี่มันจะแม่นด้วย อันนี้ก่อน เนาะ วันนั้นเราบอกปากเปล่าวันนี้เราเขียน คงไม่เขียนอีกแล้วมั้งแค่ตัวเดียวก็พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราเสียได้
ค่อยเขียนเลขบนอีกพอ สองตัวท้ายรางวัลที่ หมุนหนึ่งครั้งนะเอาไปแล้วนะ น่าจะ หมดแล้วมั้งลอตเตอรี่ผมไม่เหลือ
น่าจะไม่มี
น่าจะหมดทุกที่แล้ว
น่าจะไม่ดังนะ
ไม่ค่อยดังนะเลขเราไม่ดัง
อืม
เลขเราไม่ค่อยดังเท่าไหร่69ต้องซื้อ99ด้วยแล้วแต่ชอบนะ มันเลขตัวเดียวกันถ้าออกก็ไม่เสียหายอยู่ประมาณนั้นใครชอบกันชอบอะไรก็ว่าไป
แต่ท่านใดชอบ
ช็อตแรกผมเห็น927ไม่ใช่227แต่ผมนั่งตีโจทย์ต่อจากนั้นมันจะเป็นอะไรแบบนี้ ยังตีโจทย์อยู่กำลังตีโจทย์ให้แตกว่าเราจะทำได้ไหมงวดนี้ ถ้าทำได้แล้วก็โอเค เบิ้ลหาบ ถามว่าเบิ้ลหาบ2หลักแสนปีที่แล้วเป็นเลข626หาบนะ งวดต่อมาก็มาออก593แต่ว่า ดูสไตล์ของเขาปีที่แล้วก็ออกกระดึงตัวเก่ามาตัว ทั้ง2งวด แล้วดึงหลักแสนมาออก2งวดคือเลข2อ่ะมาออก2งวด บนกับล่างและเลขเก่ามา นี่แหละ เพราะว่า2หลักแสนครั้งแรกมันออก603แล้วมาออก626เนาะ แล้วก็ครั้งที่2 690มาออก593นี่เขาจะดึงตัวเก่ามาตัวเลยแล้วว่าปีนี้เขาจะเล่นตัวเก่ามาตัว หรือเขาจะร่วมแจมกับไอ้ เลข2หรือเปล่าวันนี้เราเดาว่า7ถ้ามา2เราก็หลุดโค้งเหมือนกันนะ แต่หลุดโค้ง เราก็อาศัยเอาเลขล่างอย่างเดียวพอ นะครับคิดว่าประมาณนี้นะตามผมไล่อ่ะ ถ้ามา2ก็เหมือนผมว่าไม่เกิน25 26 27ไม่งั้นก็26 27 28กลับไปกลับมาอยู่ประมาณนี้ ไม่เกินนี้นะที่เขาทำมา เลขจะอยู่แบบเรียงกันนะสลับ งวดนี้อาจจะออก บางทีออก27นะงวดนี้ออก25งวดหน้า262ก็ได้แบบนี้เป็นลักษณะนี้ ที่ผมถ้าขึ้นสูงก็น่าจะเป็นก็เอา คิดได้ว่าเป็นเดือน5พฤษภาก็เอาเดือน5ไป ออกหวยจอก วันที่2เดาเอาประมาณนี้ละ ส่วนนี้เราก็คือ69แล้วล่ะไม่พูดแค่นั้นพอ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะเอาตามนี้อาจารย์แม่ไปนี้ก่อน นะอาจจะเอียงก็ได้นะครับงวดนี้ ตัวเก่ามาตัวหลังงวดนี้ตัวเก่ามาตัว เบิ้ลก็ได้77ก็น่าจะพอได้อยู่ ก็เราคิดว่า7จะหนีอ่ะมันก็มาอีกงวดกัน ลองดูเนอะเอาตามนี้ใครเดินบันไดดูเอาชอบตัวไหนก็จับเอาแต่เบื้องต้นขนาดนี้ก่อน ให้ตัวเลขตัวเดียวไปก่อน คิดใจจดใจจ่อไว้จะเขียนเลยก็ยังไม่พูด <laughs> ว่าจะเขียนเลยก็ กระไรอยู่ มันไล่ดูมันเป็นเลขตัวเก่ามาตัวเรายืนยันว่า7น่าจะมาหลักสิบแล้วล่ะ7น่าจะมาหลักสิบเลข มี4 1กับ4 1 2 3
เราต้องตั้งโจทย์แล้วครับ <laughs> ถ้าเราโจทย์แล้วจะฝัน
ต้อง ตั้งโจทย์ยังขาดตัวจะเอาอะไรแปลอะไรใส่นะบอก
ครับ
ตอนนี้แปลแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าตั้งโจทย์
ตั้งแล้วล่ะ พอ6 9ก็ต้องวางอยู่แล้วล่ะ1กับ4ก็ต้องวาง1กับ4ก็ต้องวาง ทีนี้ก็พอเราก็จะวางไปก็ไปตามสูตรได้อีกตัวเอาอะไรดีเนาะเนี่ย
ครับ
มีแล้ว5ตัวขาดอีกตัวนึง
อืม
เอาอะไรดีล่ะ ดูรูปก่อนเนอะแปลสดๆหน่อยละ6 กับ 9กำวันกำมา